ข่าวด่วนทุกคน สื่อดังจะไม่ทนนะครับ ตีข่าวหลวงปู่ศิลา เช็ดน้ำตา เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ร้องเพลงถวายเสียงครับ ล่าสุดครับทุกคนสื่อดังอย่างทีวีพูนะครับก็ไม่ทนเหมือนกันนะครับ ได้มีการลงคลิปวิดีโอครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงถวายเสียงด้วยบทเพลงของแม่ฮันนี่นะครับน้ำตาหล่นบนที่นอนครับทุกคนและทีวีพูนะครับก็ได้พาดหัวข่าวเนี่ยเอาไว้ครับทุกคนบอกว่าหลวงปู่ศิลาเช็ดน้ำตา หลังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงถวายเสียงนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นสื่อดังระดับประเทศนะครับสำหรับทางด้านทีวีพูครับเมื่อได้เห็นคลิปวิดีโอที่หลวงปู่ศิลาเนี่ยร้องไห้ครับทุกคนก็คือทนไม่ไหวจนต้องเอามาทำข่าวเหมือนกันครับสำหรับสื่อต่างๆครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังทยอยครับเพราะว่ากระแสความแรงครับของหลวงปู่ศิลาแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้คือ ทุกสื่อทุกสำนักเนี่ยก็คือเอาไปลงกันเยอะมากๆเลยนะครับจากเหตุการณ์ครับทุกคนที่ทุกคนไม่คาดคิดเนาะว่าหลวงปู่นะครับเกจิอาจารย์ชื่อดังเนี่ยท่านนะครับทุกคนจะร้องไห้ด้วยความปิตินะครับหลังจากที่ศิลปินชื่อดังอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับร้องนะครับน้ำตาหล่นบนที่นอนครับทุกคนและสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็มีชาวเน็ตนะครับที่ไม่ทราบบางส่วนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นแต่ตอนนี้มิ่งคิดว่าก็น่าจะทราบกันแล้วเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยมองว่าทำไมอุ๋งอิ๋งถึงร้องบทเพลงนี้ถวายเสียงให้กับหลวงปู่ศิลาใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านขอให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงของแม่ฮันนี่เองและ หลวงปู่นะครับขอเป็นบทเพลงน้ำตาหล่นบนขอบเตียงนะครับท่านเรียกว่าน้ำตาหล่นบนขอบเตียงครับหลังจากนั้นครับทุกคนพอน้องเนี่ยได้ร้องเพลงนี้ครับด้วยเสียงที่กังวานครับทุกคนด้วยพลังเสียงของน้องครับทำให้หลวงปู่เนี่ยหน้าแดงขึ้นมาทันทีเลยนะครับและท่านก็ร้องไห้ออกมาครับทุกคนด้วยความปลื้มใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มอบรางวัลน้ำใจครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองรางวัลน้ำใจครับทุกคนเป็นเงินรางวัลเนี่ย 2,000 บาทใช่ไหมครับทุกคนและทีนี้หลายคนก็ไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลขนะครับให้ทุกคนไปย้อนดูเนาะอุ้มอิมเนี่ยได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วตอนนี้คือคนดูเยอะมากๆเลยต้องบอกว่าเป็น แบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์500ครับมีทั้ง2ตัวเลขเลยที่อุ้มอิมลงเอาไว้ให้นั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกระแส เป็นไวรัลที่สุดเลยนะครับสำหรับโอ้โหไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เลยครับทุกคนสำหรับซุปเปอร์สตาร์หมอลำชื่อดังอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ได้เข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาครับทุกคนที่อุทยานหลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับเรียกได้ว่าบรรยากาศนะทุกคนโอ้โหมีพี่ๆหลายคนในวงนะครับที่ออกมาเผยความรู้สึกนะทุกคนบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าจะมี นะครับคนเนี่ยไปรออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเยอะขนาดนั้นครับทุกคนอย่างที่อิ่มเนี่ยลงข่าวเอาไว้นะครับบอกว่าตอนที่อุ๋งอิ๋งยังไม่มาเนี่ยแฟนๆนะครับไปรอตามร่มไม้ครับทุกคนคือโอ้โหเอ็นดูมากยังไม่ได้เข้าไปที่วัดนะครับมารอหน้าวัดแล้วก็ไปรอตามพุ่มไม้ร่มไม้ต่างๆคือเยอะมากๆครับทุกคน FC แฟนคลับที่มารอน้องในวันนั้นครับวินาทีที่น้องนะครับเดินออกมาหลังจากที่กราบหลวงปู่เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเหล่ายูทูบเบอร์ FC แฟนคลับนะครับที่มารอนี่ต้องบอกว่าล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนและวันนี้ก็ต้องบอกว่ากระแสความแรงของอุ๋งอิ๋งร้องเพลงถวายเสียงหลวงปู่ศิลาเนี่ยก็ยังไม่ได้หายไปไหนตอนนี้สื่อดังต่างๆก็กำลังทยอยตีข่าวกันอยู่ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าสื่อดังในประเทศไทยเนี่ยก็ติดตามช่องอุ้มอิ่มค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น ทีวีพูลเลดี้โซไซตี้ติ่งบันเทิงนะครับเขาก็ได้ดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็เป็นพี่ๆที่รู้จักกันครับทุกคนก็ได้เอาไปนำเสนอต่อนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าทนกระแสไม่ไหวจริงๆนะกับความแรงในครั้งนี้และต้องบอกว่าคนที่เอาไปลงเนาะไม่ว่าจะเป็นในตอเองหรือแม้กระทั่งใน YouTube เองหรือว่าในแพลตฟอร์มต่างๆเองเนี่ยก็ทะลุล้านทุกคลิปกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะนะครับคลิปของ หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จตอนนี้ก็กำลังทะยานสู่2ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเข้าไปกราบหลวงปู่ศิลาแล้วก็ร้องเพลงถวายเสียงเหมือนกันต้องบอกว่าโอ้โหวินาทีนั้นคือขนลุกแบบสุดๆครับทุกคนแบบต้องบอกแบบนี้เลยว่าอุ้มอิ่มนะครับคือเราดูไลฟ์นะครับคือตอนที่อุ้มอิ่มเข้าไปดูไลฟ์เนี่ยก็คือโอ้โหเราเปิดไปตอนช่วงที่หลวงปู่กำลังคุยกับอุ๋งอิ๋งพอดี คือแบบจังหวะมากจังหวะของอุ้มอิ่มคือดีที่สุดเลยอ่ะจนทำให้หลายคนเข้ามาดูข่าวของอุ้มอิ่มนะครับคืออุ้มอิ่มเปิดปุ๊บเปิดไลฟ์ไปปุ๊บนะครับอุ๋งอิ๋งกำลังแบบพูดคุยกับหลวงปู่ศิลาอยู่หลวงปู่เนี่ยพูดบอกว่า ร้องเพลงฮันนี่นะครับหลวงปู่พูดแบบนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยได้ติดตามประวัติของหลวงปู่นะครับจะทราบว่าหลวงปู่เนี่ยท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าด้วยนั่นเองครับทุกคนกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวดังแล้วก็มี ภาพ เป็นภาพข่าวเลยนะครับทุกคนสำหรับหลวงปู่ศิลานะครับและวันนี้ก็ดีใจนะครับที่พี่ๆสื่อเนี่ยได้มีการเอาเรื่องนี้ไปนำเสนอนะครับไทยรัฐนำเสนอแล้วทีวีพูติ่งบันเทิง Lady Society ตอนนี้ก็คือกำลังทยอยทำข่าวกันนะครับทุกคนก็คือแบบนะครับตอนนี้คือกลายเป็นกระแสจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครได้ติดตามจริงๆเนี่ยจะทราบว่าหลวงปู่ศิลานะครับท่านก็ไม่ได้มาจะมาแบบให้ใครร้องเพลงขนาดนี้จะ request ให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนขนาดนี้นะครับทุกคนซึ่งเสียงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือแบบโอ้โหดังก้องกังวาน มากๆเลยครับทุกคนเนาะเป็นเสียงที่มีเสน่ห์มากๆนะครับจนทำให้หลวงปู่เนี่ยร้องไห้ออกมาครับทุกคนซึ่งถ้าย้อนกลับไปเพลงนี้เนี่ยต้นฉบับนั่นก็คือแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับทุกคนต้องบอกว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ยพื้นเพแล้วเป็นคนบ้านเกิดจังหวัดอยู่ เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะบ้านเกิดแท้ๆของแม่ฮันนี่นะครับทุกคนแล้วก็ท่านเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุเนาะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับและหลายคนก็บอกว่าวันนี้ พอหลวงปู่ได้ยินเนาะได้ยินเพลงนี้ซึ่งศิลปินที่โด่งดังในอดีตเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยครับทุกคน ก็เลยทำให้หลวงปู่เนี่ยร้องไห้ออกมาเลยนะครับแล้วก็หน้าแดงออกมาเลยอย่างที่บอกว่ามีคำนึงนะครับที่หลวงปู่พูดกับอุ๋งอิ๋งเนาะทำให้หลายคนอึ้งไปเหมือนกันแล้วก็เอาไปตีความกันไปต่างๆนานาก็คือท่านถามว่า จำเนื้อเพลงของตัวเองได้ไหมเล่าท่านถามท่านโอ้พูดแล้วก็ขนลุกนะครับท่านพูดกับอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับทุกคนก็คือ จำเนื้อเพลงของตัวเองได้ไหมเล่านะครับคือพูดแค่นี้เลยครับทุกคนคือแล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไรต่อทุกคนก็คิดว่าหรือว่าท่านรู้อะไรหรือว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายคนก็ตีความไปแบบนั้นนะครับทุกคนซึ่งก็ถ้าเราคิดในทางที่แบบว่า ไม่ได้คิดมากอ่ะก็อาจจะประมาณว่าอุ๋งอิ๋งจะจำเนื้อเพลงเพลงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านเป็นคนขอเองแต่บางคนก็คิดไปประมาณว่า คือมันคิดได้เนาะทุกคนอย่างมิมก็แอบคิดนะว่าเอ๊ะทำไมท่านพูดแบบนี้อะไรเงี้ยก็มีเอ๊ะอยู่นะครับทุกคนนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหแฟนๆให้ความสนใจมากๆครับเกี่ยวกับประเด็นนี้รวมถึงสื่อดังต่างๆด้วยวันนี้ก็จะมีทางด้านทีวีพูนะครับได้มีการลงข่าวนะครับมาช้าแต่มานะนี่นะครับทุกคนก็ขอบคุณไปยังทีวีพี่ๆทีวีพูด้วยกันแล้วกันนะครับตอนนี้คนก็กำลังไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ FC ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสดูเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงแบบนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำอะไรก็กลายเป็นกระแสไปหมดนะครับกลายเป็นไวรัลไปหมดเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็บางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ไม่คาดคิดว่า มันจะเกิดขึ้นเราคิดว่าอุ๋งอิ๋งจะไปกราบหลวงปู่แล้วจบเพราะว่าเราก็เห็นศิลปินหลายท่านไปกราบหลวงปู่ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนี้นะครับทุกคนแต่พอน้องเข้าไปแล้วเนี่ยก็โอ้โหนะครับทุกคนเชื่อว่าคนเนี่ยอยากจะไปกราบตามรอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังพี่ๆสื่อด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของอิ่มข่าวกระแสนะครับ